อย่ารอให้รถหายติด NEWLOCK ไว้อุ่นใจกว่า ร้านเจริญประดับยนต์ค่ะ วันนี้เราพามาแนะนำตัวอุปกรณ์ล็อกเบรกล็อกคลัตช์นะคะสำหรับรถใหม่ๆ หรือจริงๆไม่ต้องเป็นรถใหม่ก็ได้ค่ะคุณพี่ขาสำหรับใครที่มีรถที่ใช้งานอยู่ แล้วเราอยากจะได้ตัวช่วยสักตัวหนึ่งที่เอาไว้ป้องกันการโจรกรรมค่ะ อุปกรณ์ตัวนี้ค่ะเรียกว่า NEWLOCK by LOCKTECH เป็นอุปกรณ์ตัวช่วยที่ช่วยในการป้องกันการโจรกรรมค่ะ สามารถติดตั้งได้โดยที่ไม่ต้องเจาะตัวรถเลยนะคะ เขาจะเป็นปลั๊กเสียบเข้าไปตรงรุ่นค่ะ แน่นอนว่าช่วยตัดระบบสตาร์ททำให้ป้องกันการโจรกรรมได้ค่ะ ที่สำคัญเนี่ยไม่มีการตัดต่อระบบไฟนะคะ
ที่
ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ไม่มีผลต่อประกันรถยนต์แน่นอน เวลาใช้งานเนี่ยก็ง่ายมากค่ะ เพียงกำตัวแป้นล็อกทางด้านซ้ายเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นค่ะ ตัวอุปกรณ์จะตัดสตาร์ททำให้สตาร์ทรถไม่ติด เหยียบเบรกเหยียบคลัตช์ได้ไม่จม เวลาปลดล็อกจะใช้กุญแจดอกเดียวปลดล็อกทางด้านซ้าย และตามด้วยทางด้านขวาค่ะ จากนั้นเนี่ยก็สตาร์ทรถได้ตามปกติ แต่อย่าลืมปลดล็อกก่อนสตาร์ทรถทุกครั้งนะคะ อุปกรณ์ออกแบบตรงรุ่นไม่เจาะหรือดัดแปลงที่ตัวรถใดๆค่ะ ในเซตจะประกอบไปด้วยกุญแจถึง
ค่ะ
สาม ดอก ลูกค้าเก็บเอาไว้สำรองได้เลยนะคะ
ตัวสิน
รับประกันระบบไฟ หนึ่ง ปี รับประกันระบบกลไก สาม ปี แถมวงเงินประกันอีก หนึ่งแสน บาท ใครสนใจติดต่อตาม contact ได้เลยนะคะ